ทุกคนคะแซงไปได้ดอกไม้ในราคา 4 ยูโรค่ะ เลยซื้อมาสัก 3 ช่อนะคะ วันนี้จะมาจัดดอกไม้ อยากจัดธีมวาเลนไทน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีดอกกุหลาบเลยในช่อมีดอกไม้แบบไม่กี่อย่างเนาะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะจัดแบบไหนดี ไปดูกันค่ะ แซงดึงช่อออกมานะคะ แต่ละช่อเขาจะให้ greenery แบบนี้นะคะ ช่อละก้านนะคะ แซงคิดว่ามันเขียวเกินไปค่ะ ก็เลยจะเอาไปพ่นสีนะคะ เดี๋ยวจะไปพ่นสีทองกันค่ะทุกคน Qu'est-ce que tu fais ซูจีอ่ะ ซูจี มานี่ เจ้า ดือมานี่เร็วดือ อะไรคะ ใครเป็นคนทำแตก ใครเป็นคนทำแตก ไหน บอกมาสิ มาสิคือ มาเลย ใครทำแตก ไม่ได้เลยนะ ต้องทำโทษหน้าตามันน่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินเล่นท้ายหมู่บ้านก่อนนะคะ วันนี้แซงไปได้ดอกไม้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แซงก็เลยจะเอามาจัด มันเป็นดอกไม้ที่เขา ถ้าเขาขายไม่ได้เขาก็จะทิ้งนะคะ เขาก็เลยขายแบบลดราคาจากประมาณ 7 ยูโร เขาก็ขายเหลือประมาณ 3-4 ยูโรนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดนะคะ แต่ไม่ใช่ธีมวาเลนไทน์เนาะ แล้วก็ไปได้มาอีกในห้างนึงนะคะ ซึ่งเขาลดราคาเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีแต่ดอกกุหลาบ ยังไม่ได้จัดค่ะ อาจจะยังจัดไม่หมดนะคะ เพราะว่า เราก็ต้องเก็บไว้เพื่อดูโอกาสต่างๆบ้างว่าเราจะจัดในธีมอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะจัดให้ใคร เพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านดอกไม้นะคะ ซึ่งจะจัดดอกไม้ทุกๆวันเลย อันนี้คนที่เขาคาดหวังอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะผิดหวัง แต่แซงไม่ได้เปิดร้านดอกไม้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแซงไม่ได้จัดดอกไม้ทุกวันนะคะ ไม่ได้จัดให้ดูทุกวัน เพราะว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบนั้นนะคะ คนที่เขาจัดดอกไม้ได้บ่อยๆ แสดงว่าเขาก็มีดอกไม้ที่ร้านของเขานะคะ แต่แซงเนี่ยถ้าไม่มีดอกไม้ในสวนก็จะไม่จัดนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือว่าเจอดอกไม้ราคาถูก ก็จะได้ซื้อมาจัดค่ะ แต่ไม่ได้แบบว่าแพลนไว้ว่าวันนี้ฉันต้องจัดนะ ฉันต้องทำอะไรออกคอนเทนต์อะไรอันนั้นไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่ objective ของเรา ซึ่งเรา มาแชร์ชีวิตประจำวันในชนบทฝรั่งเศสนะคะ เราไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ เราเอาชีวิตจริงนะคะ ชีวิตจริงย้ำนะคะ เอาชีวิตจริงมาแชร์ค่ะ ไปเดินเล่นกันก่อนค่ะ ตามทางจะมีแบล็คเบอร์รี่ป่าขึ้นเต็มไปหมดนะคะ เขาถือว่าเป็นวัชพืชนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะมีหนามแบบนี้นะคะ เวลาเดินต้องระวังนะคะ เนี่ยแซงชอบใส่รองเท้าแตะมาเดินช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะโดนปักแบบนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ แต่นี้จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบแปลกมาก น่าจะเป็น กอเดียวในหมู่บ้านเลยนะคะ ไม่เคยเห็นพันธุ์นี้ แล้วก็ทุกครั้งจะมาเก็บนะคะ ถ้าเขามีลูกตอนประมาณเดือน สิงหาปลายสิงหาค่ะ จะมาดูว่าเขามีลูกไหม เพราะว่า กอนี้จะอร่อยที่สุด ตรงเนี้ยจะเป็นที่ประจำของแซงเลยนะคะ นี่เป็นต้นที่ชื่อว่า ลูเจนี่นะคะ แต่จะเป็นต้นไม้ที่มีพิษนะคะ ดอกสีเหลืองๆค่ะ ช่วงประมาณเดือน ปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ เขาจะออกดอกนะคะ เป็นพืชมีพิษนะคะ ต้องระวังค่ะ แต่แซงชอบเอาไปทำพวงคริสต์มาสนะคะ เป็นขอบๆ เพื่อให้มันดูฟุ้งๆนะคะ เห็นไหมคะ ข้างทางนี้เต็มเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ จะเป็นหนามปักเจ็บมากนะคะ ต้องระวังเต็มเลยนะคะ พระเอกจะต้องมาตัด มาทำนุบำรุงทางนะคะ เพราะว่า เทศบาลเขาจะจ้างมาทุกปีนะคะ ทางสัญจรสำหรับเกษตรกรนะคะ เวลาเขาขับรถแทรกเตอร์ผ่านมา เขาก็จะผ่านมาทางนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำนุบำรุงแล้วก็คนมาเดินเล่น อย่างเช่นแซงมาเดินเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะคะทุกคน แล้วตรงนี้จะเป็นปราสาทค่ะ ปราสาทร้างนะคะ เดี๋ยวแซงจะมาแชร์คลิปเมื่อ 2 ปีที่แล้วถ่ายไว้แล้วก็ดองไว้ ยังไม่มีเวลาตัดเลย เดี๋ยว ถ้ามีเวลาจะ โพสต์ให้นะคะทุกคนจะตัดเราก็จะโพสต์ เดี๋ยวชมบรรยากาศเท่านี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปจัดดอกไม้กันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า แสงกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะ ค่ำก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนดูสิทำไมเขาถึงแบบขายถูก เพราะว่าเขาจะเน่าแล้วทุกคน เขาก็เลยขายถูก เนี่ยค่ะ เราก็ ทำใจค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าเขาทิ้งเนาะ เราก็จะ มาดูว่า เราใช้อะไรได้บ้างนะคะ เยบิล่าก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เยบิล่าเนี่ยเขาจะทนอยู่ อ่ะ ดอก ผีเสื้อ พันธุ์เดียวกับดอกผีเสื้อนะคะ ดอกซ้อน ดิอองตุสหรือว่าไดแอนทัสนะคะ เขาก็ยังใช้ได้อยู่ โอ้ดูสภาพกุหลาบสิทุกคนเยินหมดแล้ว เยินหมดแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ Greenery คือแบบ สภาพ Greenery คือ ต้องมาคิดอีกทีหนึ่งนะคะว่า อันนี้น่าจะทิ้งนะคะ โอ้โหเบญจมาศจีนคือแบบสงสารน้องมากเลยอะ คือแบบสภาพคือทุกคน ก็ สมราคาเขาเลยค่ะ เขาขายครึ่งราคาเขาจะทิ้งละ เราจะไปถามเขาว่าทิ้งที่ไหนมันก็อยากจะถามอยู่แต่เขาคงไม่บอกเราหรอกนะคะ นี่เป็นดอกเบญจมาศจีนสีเขียวค่ะทุกคน เขาจนจะไม่เขียวแล้วนะคะ เขาจนจะดำหมดละ สู้ค่ะ สู้ค่ะ กุหลาบกลีบกุหลาบก็เอาออกนะคะ อะไรที่ โอ้โห ดูเขา สงสารน่ะ จริงมันคงจะได้ช่อเล็ก เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดอะไรที่มันเป็น layer ที่ไม่เคยจัดมาก่อน ก็คือเราจะเหมือนแยกแยกพวกอะค่ะ แยกแยกเป็นชั้นๆ เป็นพวกๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตแบบ แบ่งประเภทดอกไม้ก่อนนะคะ เพราะว่า บางอันก็ โอ้โห มันเยินน่ะทุกคนเนี่ย กุหลาบก็กลีบร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน เราอาจจะไปเจอเขาช้าไป ผิดที่เราเจอกันช้าไป เหมือนอย่างที่เพลงร้องเลย ฉันสงสารเธอ แต่ฉันจะทำให้เธอสวย สวยขึ้น เธอจะสวยขึ้นกับฉันไหม ฉันเชื่อว่าเธอจะสวยขึ้นนะ เธอจะอยู่กับฉันอีก1อาทิตย์ อยู่ได้ไหมเอ่ย อยู่กับฉันเถอะนะลูกนะ เกือบโยนกุหลาบทิ้งแน่ นะ บางอันก็ได้อยู่นะคะทุกคน ได้อยู่ที่แปลว่าได้เนาะ มันก็ต้องได้แหละ สู้ สู้ไหมลูก ถ้าสู้ก็สู้ด้วยกันค่ะ อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้ละค่ะ ทุกคนขามันแบบ โอ้โห พูดไงดีอะ Greenery น่าจะได้3อัน เรามาเคลียร์แล้วก็มาจัดกันค่ะ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะคะว่าจะจัดแบบไหนดีนะคะ ยังไม่รู้เลยจ้า เอาเป็นว่าเอา greenery ขึ้นมาก่อนนะคะ จะจัดแบบ layer เนาะ ดอกเขา โอ้โห สงสารมากเลย จัดให้เป็น layer ดีกว่า จัดดอกไม้นี่ต้องคิดนานนะคะ โอ้โห ดอกนี้คือแบบ หนักใจมากนะคะ หนักใจว่าจะใช้แบบไหนดี เราจะเอาเธอขึ้นมานิดนึง เราจะจัดแบบเป็น layer แบบชั้นๆนะคะ เป็นแบบ จัดตามโครงสร้างของ Greenery <laughs> จัดแบบมั่วๆค่ะ ไม่ใช่ ก็คือฝึกไปเรื่อยๆ เพราะไม่ใช่นักจัดดอกไม้แบบมืออาชีพ โอ้โห ไม่อยากใช้ดอกนี้เลย เจ็บปวดหัวใจค่ะทุกคน อ่ะ จะแบ่งเป็นโซนขาว โซนนั่นโซนนี้เนาะ สีชมพูบ้างค่ะ ใช้เยอบีรา จะให้เป็นโซนแบบเป็นแนวแนวนี้นะคะ แล้วกันค่ะ คือแบบ เมื่อกี้แบบออกไปแบบพระเอกให้เอาน้ำมันเครื่องไปแบบไปส่งให้นะคะ เพราะว่านางเนี่ยน้ำมันหมด เราก็เลยต้องเอาไปส่งค่ะทุกคน มันก็เลยเกิดกลายเป็นว่า เราทิ้งดอกไม้แล้วเราลืมค่ะ ลืมว่าเราทิ้งดอกไม้ อยากจะแอบเอา greenery เข้ามาแซมข้างในนี้ก่อนนะ ได้ไหม แสงก็คือไม่ค่อยอันนี้เป็นใจเลยอ่ะ เธอแซมให้ฉันแล้วเธอเป็นไงบ้าง ถือว่าแบบไม่ง่ายเลยนะ มันไม่ง่ายเลยอ่ะแก โอ้โห ดอกนี้คือจะหักโลก โอ้โห ดอกนี้หักทุกคน โอ้โห ทำไงดีเนี่ย มี2ดอก ไดแอนทัสของเราหักค่ะ ไดแอนทัสของดิฉันหัก เอา greenery เข้ามานิดนึง ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็คงต้องใช้แล้วค่ะ ดอกกุหลาบเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาก้านนี้มานะคะ เป็นก้านแบบ นี่ค่ะ ก้านสีทอง ซึ่งเราไปพ่นสีมานะคะ เราก็จะเอามาใส่แบบ ให้ดูมีอะไร เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมัดนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้เด้อ เราจะไปหาแจกันที่มันเข้ากันนะคะทุกคน ตัดก่อน นี่คือช่อดอกเรานะคะ แล้วก็แจกันเหล่านี้นะคะ อะไรจะเข้าบ้างมาดูกันค่ะ อันนี้เข้าไหมเอ่ย ถ้าเข้าจะไปใส่น้ำ ลองดูอีกนะคะ อันนี้น่าจะไม่เข้า เพราะว่ามัน แค่อันนี้มันก็ไม่ได้ อันนี้ดูเข้านะ แต่มันเอียงเอียงอ่ะ อันนี้ดีกว่า อันเล็ก เพราะว่าจะได้เอาไปให้แม่ย่า อันนี้ได้ อันนี้น่าจะเข้าบ่ได้ เข้าได้เจ้า อันนี้ก็จะเข้าได้อยู่เจ้า ต้องบีบบีบมันเจ้า โอ้โห แต่ลำบากมากเลยอะ <laughs> โอ้ยได้อยู่นะเธอ แอบเชียร์อันนี้ ได้ไหมวะ <laughs> แปลกๆ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าอะไรจะเข้าเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวลากับบรรยากาศยามค่ำๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว แล้วก็ลาด้วยช่อดอกไม้นะคะ เลือกจากกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สะแอ็ง in France.